And I'm having way too much fun pissing y'all off. <laughs> It's starting to look real rough out here for y'all. It's just the beginning too. Yeah, come on, come on. I ain't going back, I ain't going back. Splitting five and make doubles. I ain't going back, I ain't going back. When there was no rust, just rustle. I ain't going back, I ain't going back. When my pride so much left the puddle. I ain't going back, I ain't going back. But I say tapped into that hustle. I ain't going back, I ain't going back.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านโฮหมายครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการล้างรถไฟฟ้านะครับยี่ห้อ อี เอ็ม Enso นะครับ วิธีการก่อนเราจะล้างง่าย ๆ เลยครับผม เปิดใต้เบาะครับ เออลูกค้านะครับ เอาเบรกเกอร์ตัวรถลงก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะปิด ตัว เบ้ากุญแจ นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปด้านในนะครับ ตัวรถไฟฟ้านะครับ สามารถล้างได้นะครับ แต่ว่า บ่ควรใช้ปั๊มแรงดันฉีดนะครับ เพราะว่าน้ำอาจจะเข้าสวิตช์เข้ามอเตอร์ อาจจะทำให้ตัวรถมีปัญหาได้นะครับ วิธีการล้างของเรานะครับ เราจะใช้ เปิดน้ำ ใส่ยางเบาๆนะครับ เราจะเริ่มไล่ตั้งแต่ข้างบนลงไปเลยครับ ล้างได้เลย นะครับ ด้านหน้านี้ ล้างได้ปกตินะครับ ฉีด จากนั้นนะครับ ตัวนี้ สามารถล้างได้เหมือนรถเครื่องยนต์ปกติเลยครับ อันนี้ผมจะจุบฟองน้ำแล้วเช็ดรถปกตินะครับ ลูบได้เลยครับ ล้างขนาดนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าเอารถไปใช้งานแล้วจะมีปัญหาเวลาขับนะไอ้ขับรถลุยฝนเนี่ยครับ ขับได้สบายเลยครับ นี่จะเป็นล้อฮับมอเตอร์นะครับ ล้างได้หมดเลย ครับ จากนั้นนะครับเราก็เปิดน้ำเบาๆเหมือนเดิมครับ ขอเน้นย้ำนะครับว่าให้เปิดน้ำเบาๆนะครับ ส่วนตัวล้อฮับนะครับ ลูกค้าก็ เปิดน้ำเบาๆ เอามาดูใต้เบาะกันครับว่า น้ำเข้าไปหรือเปล่านะครับ เชี่ย นะครับ ถ้าเราฉีดปกตินะครับ จากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ใต้เบาะนะครับแห้งสนิทเลยนะครับไม่ต้องกลัวปัญหาเกี่ยวกับน้ำจะเข้าแบตเตอรี่โดนขั้วไฟอย่างเงี้ย บ่โดนแน่นอนครับ
เปิดเบรกเกอร์นั่นหรอครับเลย
ครับอันนี้จะเปิดเบรกเกอร์นะครับ อันนี้จะลอง test ให้เห็นเห็น แบบ จริงๆเลยนะครับเปิดหน้าจอติดปกตินะครับ
เปิดไฟ
เปิดไฟ ครับหลังจากที่ลูกค้านะครับ ฉีดน้ำนะครับแล้วก็เอา น้ำยาล้างรถ ฟองน้ำชุบน้ำเช็ดรถนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใช้ตัวที่เป่าลมนะครับเป่ารถให้แห้งแห้งแบบหมาดๆเลยนะครับ เราก็เป่าไปเลยครับ เป่าพวกสวิตช์นะครับ หน้าจอนะครับเป่าไปเลยครับ แห้งเสร็จนะครับเอาผ้าแห้งนะครับไล่เช็ดตัวรถของเราครับ เช็ดทั่วๆเลยนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ครับขอฝากวิธีสาธิต การล้างรถเบื้องต้นไว้ตัวนะครับผม ครับสวัสดีครับ